ค่ะ
ยืนยันอีกครั้งว่าโครงการนี้เนี่ย เราคงไปขวางไม่ได้เพราะท่านนายกท่านเดินเต็มเกียร์แน่นอนท่านแถลงไว้ชัดเจนแล้วอะไรที่อุดได้ก็ช่วยกันทำอย่างไรแล้วถูกกฎหมายทำอย่างไรแล้วคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะเราต้องอยู่ในงบประมาณปี 267 ไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือเริ่ม1ตุลาปรากฏว่าเรางบปี 67 เรายังใช้ไม่ได้วันที่1ตุลา
อ๋อ
เราจะไปใช้ได้จริงเนี่ยคือประมาณต้นเดือนเมษายน
อ้าว ตอนนั้นถ้าเขาแจกเงินดิจิทัลแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาล่ะคะ
นี่ไงครับเขาก็ต้องเอาเงินจากธนาคารออมสินนะครับให้เอาเงินธนาคารออมสินออกมาใช้ก่อนเพื่อแจกประชาชน
อ๋อ อืม
คราวนี้ประเด็นมันมีข้อกฎหมายอยู่ซึ่งไม่เคยบอกไม่เคยคุยที่ไหนคือว่ามันน่าคิดอยู่ว่างบประมาณประจำปียังไม่อนุมัติ
ค่ะ
แล้วเงินธนาคารออมสินน่ะเอามาเนี่ยกู้ได้แล้วจ่ายได้เปล่า เพราะพอคุณกู้มาปุ๊บอำนาจการกู้รัฐบาลมี
ค่ะ
คุณไปกู้ไปยืมออมสินมาได้แต่พอคุณจ่ายเนี่ยเงินแผ่นดินตอนจ่ายเนี่ยกฎหมายมันเขียนว่า ต้องออกพระราชบัญญัตินะ
อืม
ต้องเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณพระราชบัญญัติเงินคงคลังหรือออกเป็นพระราชกำหนดในกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ
คราวนี้มันมีปัญหานะครับว่าตอนจ่ายเนี่ย
ค่ะ
จะจ่ายยังไงงบประมาณมันไม่มีกฎหมายบอกให้จ่าย
อืม
อันนี้ก็คือความเสี่ยงหนึ่งเรื่องเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องไปเร่งการจัดทำงบประมาณประจำปีให้สปีดเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เป็นการอนุมัติงบประมาณก่อนที่จะออกเงินนี้
อืม
ไม่งั้นนะครับมันจะกลายเป็นอย่างนี้พี่ธนากรมันจะกลายเป็นว่าสมมุติว่าผมเป็นรัฐบาลอยากจะทำถนนมอเตอร์เวย์500,000
ค่ะ อา
ล้านวิ่งไป เหนือจดใต้
ค่ะ
แล้วงบประมาณยังไม่ผ่านแล้วผมไปกู้ออมสินแล้วผมบอกว่ากู้มาทำก่อนแล้วงบประมาณตามหลังมาเนี่ย
เออ
ได้ป่ะพี่ว่าผมจ้างผู้รับเหมาเสร็จหมดเรียบร้อยเลย
ก็ไม่ได้สิ เออ ๆ ๆ
แล้วก็ให้ทำถนน
ค่ะ
จ่ายผู้รับเหมาไปแล้วด้วย งบประมาณยังไม่ผ่านเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าท่อนนี้คือท่อนความเสี่ยงของเขาคืองบประมาณเนี่ยปีนี้เข้าใจว่าประมาณ
อืม
3.4 ล้านล้าน
ใช่ค่ะอา
นะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้เนี่ยเขาเรียกงบลงทุน
ค่ะ
งบลงทุนเนี่ยมันจะมีบอกว่าใช้ได้เท่าไหร่งบลงทุนอยู่มาตั้ง600,000
ค่ะ
กว่าล้าน
ค่ะ
เราจินตนาการที่ว่า งบตัวนี้ ที่เรียกว่าเป็นหมวดงบลงทุนเนี่ย600,000 กว่าล้านเนี่ยต้องใช้
ค่ะ เออ
560,000 ล้านจากสิ่งที่ลงทุนได้เอาไปทำถนนได้600,000 กว่าล้านต้องมาใช้ 500,000 กว่าล้าน
อืม
แสดงว่า เงินส่วนมากมันจะมาจากนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเขาจะทำยังไงเขาจะตัดโครงการไหนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าตัดไหมโครงการประกันรายได้เกษตรกร
ค่ะ
ที่จ่ายปีละแสนล้านที่ผ่านมา
ค่ะ
ตัดไหมโครงการอื่นๆแล้วมาเข้าโครงการนี้
ค่ะ
อันนี้เราไม่รู้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้อยากเห็นเหมือนกันว่าท่านจะตัดโครงการไหนเพื่อมาใช้ในโครงการนี้เชื่อเถอะครับอย่าใช้บล็อกเชนแล้วก็ไม่ต้องแจกเป็นโทเค็นแจกที่ดีที่สุด
ค่ะ
คือแจกเป็นเงินเข้าไปแล้วใช้แอปพลิเคชันเดิมคือเป๋าตังมันเป็นแอปที่ถูกพัฒนาโดยธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
มันสมบูรณ์ในตัวแล้วมันรับรองรับลูกค้าได้ตั้ง40 ล้านคนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีนี้ง่ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สะดวกกับประชาชนมากที่สุดแล้วไม่ต้องไปล็อก4 กิโลเมตรไม่ต้องไปล็อกจังหวัดจ่ายที่ไหนจ่ายไป
ค่ะ
นะครับท่านอยากจะไปจ่ายชำระคืนหนี้ บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล ค่าเทอม
เออ
หรือไปใช้ใน Modern Trade จ่ายไป
จ่าย จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้ อา
นะครับแล้วก็ให้คนลงทะเบียน
อา
คนไหนไม่อยากได้เขาก็ไม่ลงก็ไม่ต้องรับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนเขาอยากรับก็ลงทะเบียนอันนี้ก็จะลดลงมาละ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายก็คือว่า เวลาเอาไปซื้อใน Modern Trade ใหญ่ๆไปซื้อใน Big C Lotus ต่างๆเนี่ยนะ หัก GP สมมติผมไปซื้อน้ำ
ค่ะ
นะสมมติว่าน้ำขวดนี้ราคา100 บาท
100 บาท เออ
ก็ไปซื้อ100แต่ว่า
ค่ะ
หักเข้ารัฐ 20% ก็จะประหยัดไปแล้ว
อ๋อรัฐก็จะได้รายได้ตรงนี้ประหยัดไปด้วย
แทนที่ว่ารัฐจะต้องจ่ายเงิน 560,000 ล้านมันอาจจะเหลือแค่
ค่ะ
300,000 กว่าล้านเท่านั้นแหละพี่นรากรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแท็กติกที่ทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นร้านค้าทั่วไปพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องไปหัก
อ๋อ
GP หรือแม้กระทั่งว่าใครอยากจะแก้หนี้มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
สินเชื่อเงินด่วนที่ถูกกฎหมายนะคุณปิดบัญชีเอาเงิน 10,000 เนี่ย
ค่ะ
หักโดนหัก GP เข้ารัฐหน่อยค่อยๆจูนปรับไปที่สำคัญครับอย่าให้ผิดกฎหมายก็ป้องกันไว้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรจะเร่งกระบวนการ งบประมาณ
ค่ะ
ให้เสร็จก่อนแล้วทำโครงการนี้ก็ผมคิดว่าอาจจะต้องเห็นตัวงบประมาณเป็นเรื่องเป็นราวก่อนอยู่ดีๆจะเอาเงินออมสินมาเลยโดยที่งบประมาณยังไม่ผ่านเนี่ยก็มีความเสี่ยง
ค่ะ